ทำไมต้องตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ด้วย ทั้งที่เขาก็ไม่ได้ขอเกิด ทำไมต้องสำนึกรู้บุญคุณหัวหน้าเจ้านายที่เขารับเข้ามาทำงาน ทั้งที่เราก็เข้ามาทำงานให้เขา นี่คือวิธีคิดของคนรุ่นใหม่ในปัจจุบันนี้แต่ถามว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผิดไหม ไม่ผิดครับ ถามว่าเป็นเรื่องที่ถูกไหม ก็ไม่ถูกครับ เพราะเรื่องนี้ไม่มีถูกไม่มีผิด ผมมีประสบการณ์ในเรื่องของรับคนเข้าทำงาน ซึ่งการรับคนเข้าทำงาน ผมมีโอกาสเลือกคนเข้าทำงานหลายคนมาก แต่มีคนหนึ่งที่เขาบอกว่าหลายเดือนแล้วที่เขาไม่ได้รับเงินเดือน ซึ่งผมก็เห็นใจและผมก็กำลังหาคนอยู่ ก็เลยรับคนนี้เลย แต่หลังจากที่เขาเข้ามาทำงานเขาก็ทำงานดีครับ ผมก็เปิดโอกาสให้เขาทำงานติดต่อคนนั้นติดต่อคนนี้เพื่อเขาจะได้เติบโต แต่สิ่งที่เขาตอบแทนผมมาคือ เขาไปบอกใครต่อใครว่า